มาดูรถดั้มครับ แล้วก็รถขุดครับ นี่รถดั้มสวยๆฮีโน่ ทีมงานของเสี่ยโสครับ ทีเด็ดเดี๋ยวผมให้ดูทีเด็ดครับ อยู่ด้านหลังเดี๋ยวให้รถคันนี้ถอยมาก่อน โอ้มีเพลงด้วยครับ ทีเด็ดของ บุรีรัมย์เลยครับเนี่ยรถสวยๆครับ ดูลายครับลายไหม ลายเสือ นี่ครับมากับวอลโว่เลย บัวใหม่ครับออกใหม่เลยครับ EC 200D ครับ นี่ นำมาฝากสมาชิกครับเอาใจสายโหด จัดไปครับบ่อนี้สวยๆครับ ดูวอลโว่นะที่อยู่ใกล้ๆผมนี่มีอยู่4คันครับ เฉพาะบริเวณนี้นะครับ อยู่ด้านบนก็มีอีกคันหนึ่ง สวยๆครับคันนี้ชูคอรออยู่ นี่ก็ตักดินครับใส่ สิบล้อดำครับฮีโน่ครับสวยๆครับ นะดูลาย แจ่มๆเนี่ย สวยๆครับเนี่ย โอ้รถใหม่ครับ รถขุด สัญชาติสวีเดนครับผม วอลโว่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ อิตันไทยอุตสาหกรรมครับตัวแทนจำหน่ายวอลโว่ครับ อีกคันก็เข้าแล้วฝั่งนู้นครับ สุดๆเลยครับเนี่ยบ่อเนี่ยของจริง โอ้วิวสวยเลยครับ ถ้าพลาดเราจะเสียใจครับ โอ้แดดครับแดดหายไปแล้ว มืดตึ๊บ ดูก็ตักนะนี่ ฟิตฟิต สวยครับสี two-tone ครับสีเหลืองกับสีเทาครับ เต็มเต็ม โอ้อลังการงานสร้างจริง เรียบร้อยอะดูรถออกตัวครับ มาคิวต่อคิวเลยครับเนี่ยมีแต่สวยๆเลย มีทั้งเสืออินทรีมาครบ โอ้นี่เราเล่นแบบฮีโน่เลยครับผม วิกเตอร์ สุดครับบ่อนี้สุดจริงของจริงเลย ไม่รู้จะเอาคันไหนนะ ดูแบบเรื่อยๆแล้วกันครับ โอ้โคตรแจ่ม คิวต่อคิวครับรอคิวครับ มีแต่คันงามๆ พามาดูแบบใกล้ๆเลย แต่ของใหม่เด็ดจริงครับนี่โบยังอยู่นะเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ครับโบแดงโบแดง โบแดงยังติดอยู่เลยครับ นะทีเด็ด โอ้ขวัญใจเถ้าแก่เลยครับมีแต่10 ล้อเลยเนี่ย ป่ะคันนี้ไหมครับเสียงดีครับดู ซูมให้ดู เมื่อกี้ออกไปแล้ว หกล้อก็มี ถือว่าครบครับ นะครบเลยรถเยอะจริง สุดๆเนี่ย เอาใจแฟนๆที่ชื่นชอบ รถก่อสร้างครับผมจัดให้ รถดั้มแล้วก็ รถขุดครับ วอลโว่ครับสวยๆเลย เรียบร้อยครับผม มาดูคันนี้ออกตัวครับ มาคิวแบบคิวต่อคิวเลยครับเนี่ย ดูเขาตักใส่6 ล้อครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้นับตักเลย น่าจะเป็นตักที่2ครับเนี่ย เต็มบุ้งกี ถูกใจครับแฟนๆวอลโว่ครับ มากองกันอยู่ตรงนี้ 1 2 3 4ครับอีกคันอยู่ด้านบน5 คัน ไม่แกะกล่องครับ โบแดงยังผูกอยู่เลย มาออกพร้อมกันเลยอ่ะ โอ้พี่ใหญ่กับน้องเล็กครับ พี่ใหญ่กับน้องเล็ก กินกันไม่ลงครับมาดู แรง โอ้แต่ละขั้นนี่จวดเลยครับผม พามาดูด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังครับบั้นท้ายครับ นี่รุ่นตามนี้เลยครับ EC 200D ครับ รถขุด สวยๆ อ่ะส่องบั้นท้ายดีกว่า ให้ดูบั้นท้าย วอลโว่ครับ มีไซเรนด้านบนติดมาให้พร้อม คันนี้คันครับผม อ่ะใหม่แกะกล่องครับมาพร้อมกันเลย ผมจะซูมให้ดูครับ นี่ วอลโว่